ใส่เลยครับ ใส่ก่อนตัวไหนตัวแรกหนอนเหรอ หนอนใส่ตรงไหนเอ่ย หนอนใส่ใช่ครับ โอ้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  มันไม่จับอันนี้ไว้ให้ ไม่ no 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 อันข้างบน yes good job ต่อไปตัวอะไรครับ
จ้ะ
หมีหมีอยู่ไหนหมีอยู่นี่
หมี หมี
ใช่ครับ เย้ เอาลงแล้วนะเมื่อกี้
หมี
ไม่ตรงนี้ถูกแล้ว นี่ใช่ ใช่ครับ
ปอ
ไม่ใส่หมีก่อน ใส่หมีก่อน ถูกแล้ว ตัวต่อไป
ปอ
ฮิปโปฮิปโปอยู่ช่องไหน
นี่
ช่องนี้ใส่ให้ถูก หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนใส่ให้ถูกครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ปอ
เย้
ปอ
ใช่โปโปฮิปโปต่อไปตัวอะไรครับ
ปอ หมา
หมาอยู่ไหนหมาอันนั้นแมว เอาตัวอะไร อันนั้นตัวอะไรครับ
หมา
ไม่ อันนั้นที่หนูถือหนูตัวอะไร
เอ
ม้าอยู่ตรงไหน ม้าอยู่ไหน
ไหน
ม้าอยู่นี่
ได้ได้
ใช่ใช่ครับ ใช่ โอ้เก่งจังเลยต่อไปตัวอะไร
รับ รับ
รับรับรับใส่ตรงนี้ถูกต้อง ถูกต้องครับ โอเค
บอบอ
ต่อไปตัวอะไรครับ ต่อไปที่เหลือตัวอะไร